สุขเจริญธรรมนะทุกท่านเนาะ วันนี้มีโอกาสเนาะพอดีเป็นทางผ่าน ก็เลยแวะมา เยี่ยมชมกราบสักการะหลวงปู่ศิลาว่างั้น เอาแล้วใครเฝ้ารถอ่ะ
ล็อกเลย
อ๋อล็อกไว้อ่ะ โอ้ คนเยอะเนี่ย คนเยอะ คนเยอะ ที่จอดรถแทบไม่มีเลยฝั่งรถก็ใช่เลย เคยเห็นในข่าวในคลิปในวิดีโอเนาะ มาเจอของจริงก็ คนเยอะจริงๆทุกท่าน เอาแม่ ฮ้อนแดดได้เหรอเจ้า แดดร้อน นี่ศูนย์อาหารฝั่งนู้นเป็นศูนย์อาหาร ของฝากว่างั้นโอ้โห แล้ววัดจริงๆหลวงปู่วัดหลวงปู่อยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ วัดจริงๆหลวงปู่อยู่ตรงไหน
ฮะ
ฝั่งโน้นหรือเปล่า
เข้าไปข้างใน
ฝั่งโน้นเหรอ
ครับผมเข้าไปข้างใน
อ๋อ
ต้องเดินทางไปอีกหลายกิโล
เหรอ เฮ้ยเรามาแค่ข้างหน้านี่เฉยไง เรามาแค่ข้างหน้านี่ คนเยอะเยอะมาก ก็อย่างว่านะปีใหม่แต่ว่าปกติคนก็เยอะอยู่แล้ว นำคนชมบรรยากาศพอประมาณเนาะ เอาอย่าไปย่านนี่ยังไงเนี่ยต่ำมาเลยตัว คนเยอะ ขนาดแดดร้อนๆเนี่ยคนยังไหลเลยเนี่ย ฮะ ขนาดแดดร้อนๆคนยังไหลนะ เออ นึกว่าอยู่ไกลที่ไหนได้มันอยู่ระหว่างทางพอดีนะ ทะลุออกมานี่ได้
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอยู่ชั้น บล็อกที่สองอะ เดี๋ยวไปอยู่หัน ไทยขึ้นฮอดพุ่น
อ่ะ
สุดสแนนเสียงแคนแลนจากแดนฉัน
รอ
ฮัลโหล
กำลังถ่ายรูปถ่ายข้าวดิจิทัลครับ อ้าวหนึ่ง สองสาม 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 เดาแล้ว ฮะ คนเยอะจริงๆทุกท่านเนี่ย บรรยากาศ ฮะ เอาใส่ได้ก็มาขึ้นไปเบิ้งได้ไหมยัง
ไปในวันได้
ขึ้นไปชมด้านบนนะทุกท่าน เอาคนเยอะขนาดไหน โอ้โหขึ้นมาข้างบนได้เย็นนะ ขึ้นมาข้างบนเย็นเลยทุกท่านเนี่ย ลมโกรกเย็นสบาย บรรยากาศ วัดหลวงปู่ศิลา นำทุกคนทุกท่านชมบรรยากาศเนาะ คร่าวๆพอประมาณ ใครได้ดูคลิปนี้ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยเนาะ อยากได้แล้วให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านก็อธิษฐานเอา ใครไม่มีโอกาสได้มาก็น้อมจิตน้อมใจ อธิษฐาน นี่เป็นด้านล่าง ฝั่งนี้เป็นภาพเป็น รูปเหมือนหลวงปู่ ฝั่งโน้นเป็นวัดเหมือนกัน ฝั่งนู้นเป็นวัด นี่ก็เป็นลานจอดรถเต็มเลย พอดีมาธุระเป็นทางผ่าน ผ่านมาทางกำมะลาไสยมาฝั่งนี้ก็เป็น อำเภอดอนจานเนาะเราจะไปทางโน้นกลับบ้านบ้านอยู่ทางนี้ ห่างจากนี้ไป20 นาทีเป็นบ้าน บ้านเจ้าของช่องเอง นำทุกคนทุกท่านชมรอบๆเลยเนาะ ด้านบนขึ้นมาแล้วเย็นสบายลมโกรกดีเนาะครับ นี่เป็นด้านหลังกำลัง โอ้เวียยังของน้ำพระเจ้าน่ะ บ่ โอ้ยต้องร่มเย็นเดียวยังเรียกว่า ร่มเย็นก็ยังเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุง คนก็มาเรื่อยๆเนาะทุกคนต้องการ มาเรื่อยๆ พูดถึงว่าก็มาเยอะ พรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่แล้ว ญาติโยมทุกคนก็มาไหว้พระกราบพระขอพรอธิษฐาน ปีหน้าฟ้าใหม่ เนาะ นำทุกคนทุกท่านชมบรรยากาศก็ประมาณเนาะ เดินทางต่อ